เหตุผลที่ต้องใช้เจ้าเอี้ยง โดรนเกษตรอัจฉริยะ ตัวโดรน สีส้มเห็นได้ชัดเจนในระยะไกล ไฟ แอล อี ดี หก ดวง ส่องสว่างเห็นได้อย่างชัดเจน ใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งลำ เพื่อความแข็งแรง ทนทานกว่า แอปพลิเคชันควบคุมเพื่อเกษตรกรไทย เมนูภาษาไทย หน่วยไทย ลิตร ไร่ เมตร ระบบประมวลผลและจัดเก็บข้อมูลในประเทศไทย การเก็บข้อมูลการฉีดพ่น และข้อมูลแปลงเกษตรกร การใช้งานอัจฉริยะมากขึ้น ด้วยการพัฒนาระบบ Advanced เอ บี Mode กำหนดระยะสิ้นสุดของ เอ บี วาดหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ สามารถปรับความยาวแปลงด้วยการกำหนดจุด C สามารถปรับยืดความยาวเส้นทางการบินแนว เอ บี วาดแปลงได้หลายวิธี วาดเมื่อเดินไปพร้อมกับรีโมท กำหนดตำแหน่งด้วยโดรน วาดได้จากแผนที่ในแอปพลิเคชัน สามารถเพิ่มสิ่งกีดขวางในพื้นที่การบินได้บนแผนที่นั้น การปรับความสูงการบิน สามารถปรับความสูงได้ตลอดเวลา และโดรนจะรักษาความสูงนั้นไว้ภายหลังจากถูกปรับ การบินกลับตำแหน่งเริ่มต้น แบบปกติเลือกเส้นทางตามระยะที่ใกล้ที่สุด แบบสมาร์ท เลือกเส้นทางที่เคยบินมาก่อนเพื่อความปลอดภัย ในกรณีที่มีสิ่งกีดขวาง การฉีดพ่น ปั๊มน้ำสองชุด คุมหัวฉีดหน้าและหลัง ปั๊มน้ำแบบ brushless เพื่ออายุการใช้งานที่นานกว่า ระบบการพ่นสเปรย์ สามารถแยกระบบหัวพ่นคู่หน้าคู่หลัง จำนวนใบพัดมีสี่ก้าน และมอเตอร์คุณภาพสูง ระบบกล้องมุมมองนักบิน เพิ่มความปลอดภัยในการบินและการลงจอด ถังบรรจุของเหลวมีขนาด สิบ ลิตร สมาร์ทแบตเตอรี่ และกล่องเก็บอุปกรณ์เพื่อความสะดวกในการจัดเก็บและขนย้าย เจ้าเอี้ยง โดรนเกษตรอัจฉริยะ จากค่าย ATi โดยความร่วมมือจาก เอ อาร์ วี กับไทย เอ ไอ สนใจติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Facebook เจ้าเอี้ยงโดรนเกษตร ไลน์ แอด เอี้ยงโดรน ดับเบิลยู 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 ดอท เอี้ยงโดรน ดอท คอม โทร ศูนย์สอง เก้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า